คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ซอยลูกซอยเต้าเด้อ ซื้ออะไรมา
ค่ะ ขอกราบสวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ตามเซียนสระบุรีเนาะจ้า เพิ่นกะ
โอ้ย ขนาดไอเด้นี่
เซียนสระบุรีนี่เพิ่นมีสูตรเด็ด เพิ่นมาตัดสูตร 40 กว่าตัวของโอปอเนาะ เพิ่นจะเหลืออยู่สี่หางว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นกะสิมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะค่ะเนาะ แอดสิทำการโทรต่อสายค่ะ โทรเบิ่งก่อนเพิ่นสิมีเพิ่มหรือว่าจั่งใดโค้งสุดท้ายเนาะจ้า เพิ่นว่าเพิ่นตัดสูตรโอปอถืกสองงวดละ เพิ่นตัดเก่งเด้พี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ เซียนสระบุรีนะจ้า
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดเนาะค่ะ อันสูตรโอปอ
ไปเลยจันจิรา
โอปอว่างมาก คลิปก่อนน่ะ ลางเนาะ มันบ่มีเลข
<laughs>
วันนี้มาเห็นใบที่สองมันมีเลขวิ่งนำ ก็เลยได้มาขัดใหม่
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ขัดใหม่มันหลายตัวกว่าเก่าเนาะ
เดี๋ยวอันเสียงมันอยากค่อยลูก จับโทรศัพท์จักคราวก่อนเด้อ
ครับ
เสียงอยากค่อย ลางมื้อก็โทรก็ดังดีดี ลางมื้อก็เสียงโทรศัพท์ค่อยอะค่ะ เดี๋ยวจัดกล้องใหม่ก่อน <laughs> เซียนอยู่ไสก่อค่ะ นี่อยู่สระบุรีเพิ่นบ่จ้า หรือจั่งใด
ครับ อยู่สระบุรี
โอ้ ตอนนี้ก็อยู่หั้นเลยแม่นบ่จ้า
ครับ อยู่นี่นะ อยู่อำเภอหมวกเหล็กนี่ล่ะ แต่ว่าอยู่บ้านนอกดอก อยู่บ้านนอก อยู่อำเภอหมวกเหล็ก
จ้า
จังหวัดสระบุรี
คือเซียนจะถนัดเรื่องสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ก็คำนวณบ่เก่งดอก แต่ว่าคันมีเลขมาให้คัดน่ะ ก็สิพอได้อยู่นะ
โอ้
มีเลขมาให้คัดน่ะ พอได้อยู่
นี่ล่ะค่ะ หาแต่ผู้คัดนี่ล่ะ เพิ่นมีสูตรมาแต่มันหลายตัวโพด
แล้วก็ไอ้ใบก้อนนั่น เพิ่นบ่มีเลขหนึ่งมานำเนาะมาเห็นใบที่สองนี่เห็นใบที่สองก็เลยอ้าว
จ้า
มันบ่ทันจบตัวนี้ครับ ก็เลยแต่มาคัดใหม่
อันเพิ่นให้บ่หมดอันสูตร
ครับ
เพิ่นเอาสูตรคาดหน้า36หาง แต่สูตรเต็มๆมัน41หางบอกเพิ่นว่า
21 22มั้ง
จ้าประมาณนั้นล่ะคันสูตรเต็มๆมันเลยบ่มีหลุดจักเที่ย
ที่ ผมไม่รู้จักยา
จ้า มันหันหลายเนาะมันต้องหาสูตรคัด
แต่ว่า มันหลายล่ะแต่ว่ามันมาออก ตกตัวกลับอยู่ครั้งหนึ่งว่า มันเป็น
ค่ะ
งวดแรกกันล่ะมันเป็น626เห็นบ่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ครั้งที่สองมาเป็น662ครั้งที่สามนี่มาเป็น962จุดไทย
โอ้สามตัวเลย962
มัน มันเป็นตัวกลับอยู่ครั้งแรกนั่นล่ะ
จ้า
มันออก626เนาะ
จ้า
มันเลยเป็นตัวกลับ แล้ววันนี้เห็นสูตรมันเบิดแล้วก็จะเป็นเบิดหรือมั้ง
เบิดแล้วอันเต็มๆเนาะมันมี41
เต็มๆนี่ล่ะ
จ้า
เลยเดี๋ยวมาขัดใหม่ ขัดใหม่มันมีอยู่7หางเด้อ
จ้า แต่ว่าตัวเก่านี่ก็ไว้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
นี่ เนี่ยมันเพิ่มซื่อๆมัน้เพิ่มตกลงมา
โอ ค่ะ
มันจะมี93
มีแล้วค่ะ93
กับ01
01
ตัวเก้าตัว29นี่มันสิเป็น มันสิเป็น29น่ะมันบ่เป็น92เด้
อืม
ตัวนี้ล่ะตัวมันผิดตัวที่ว่ามันผิด ตาตาไว้ก็ตา
จ้า
แล้วก็95
จ้า
81
81จ้า
03
03มีแล้ว
91
91อันนี้ตัวเพิ่ม
ตัวเพิ่ม ไอ้ตัวเพิ่มก็ มันก็มี01 81 91นั่นแหละแต่ว่า81ออกแล้วเนาะออกที่81เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวที่บ่ทันออกในปีนี้ คือ01
ค่ะ
29
ค่ะ
91
91
ครับ อันนี้ปีนี้บ่ทันได้ออก เลขสามหางเนี่ย
ค่ะ
ที่ลงมานี่เนาะ ที่มันลงมานี่บ่ทันได้ออกนำเขา บ่ฮู้ว่างวดหน้ามันสิออกหรือบ่ ครับมันมีรถลูกค้าเข้ามา เสียงดังบ่เนี่ยดัง
จ้าจ้า
เออ แล้วก็ เลขตัวที่ เด่นๆก็คือ งวดก่อนนั่นล่ะ93
93จ้า
ครับทั้งเบิดเจ็ดหางนี่ เด่นไป93ตัวเดียว
โอ้เล่นไป93ตัวเดียวฟันเลยเนาะ
ครับ ครับเอาเลย
จ้า
เดี๋ยวระวังเนี่ยล่ะหาจะมีหูมีใจ
<laughs> เจ้ามือสิบ่มีใจ โอ้ย ให้ได้เงินเจ้ามือแน่ถอน งวดได้ก็เสียให้แต่เขาหลาย
แล้วนี่ แล้วก็ไอ้จุดที่ คิดก่อนนั่นมันเลขสามตัวอยู่ในหันมันบ่ อยู่เนาะ
จ้า อยู่นี่ล่ะ
แล้วก็ เพิ่มไปในนี่คือ493ไอ้เจ็ดหางเนี่ย
ตัวใดก็
493
493เพิ่มบ่คะนี่
เริ่ม
นะครับใช้นอกปากกา493
ครับ
เมื่อนั้นเห็นสูตรบ่เหมิดว่าซั่นเถาะ
ครับสูตรบ่เบิด มาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเพิ่นสิให้สองครั้งละมั้ง
จ้า อืม ค่ะ
เพิ่นว่ามาสองคลิปนะไอ้ ค
คือ
ลิปสุดท้ายมันมีหนึ่งนำ
จ้ากันสูตรเต็มๆมันมี41 42นี่บ่ของเพิ่น
ประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะมาแล้วคัดแล้ว
จ้า
คัดมาไว้ รอบปีเลยเด้อเนี่ย29หาง
อ
รอืบปีเลยว่าผิดจักเที่ย
ม <coughs> อันนี้
29 หางงวดนั้น บ่มีหนึ่งมาคัดออก งวดนั้นบ่มี
ค่ะ
คัดออกมาได้21หาง แล้วมันก็บ่ผิดดอกแต่ว่า มันบ่มีหนึ่งคือว่ามันออกหนึ่งมามันออก หนึ่งมามันผิดอยู่สามครั้งเนาะ
ค่ะ
มันสิมีอยู่ที่81กับ116อันมันผิดเนาะเพราะว่าหนึ่งบ่มี ครับไป041นั่นแหละอันมันผิดเพราะว่ามันบ่มีมันมีมาแล้วบ่ผิดจักเที่ยบาด
อื
ปีนี้นะ
ม ตั้งแต่เฮ็ดมาบ่หลุดเนาะ
บ่แม่นแต่เฮ็ดมาไอ้ที่ ของโอปัวส่งมา
อืม
ส่งนี่ บ่ทันผิดจักเที่ยเลยบัดนี้เอาลงมา เอาเลขเด่นมาดึงออกมา29หางนี่ก็บ่ทันหลุดจักเที่ยนี่มี29หาง
ค่ะ
แล้ววันนี้ดึงมาเบิดแล้วล่ะตัดใหม่แล้วตัดเรียบร้อย มันเดี๋ยวแต่ละงวดนะมันสิได้จักหางจักหางสินะ
ค่ะ
แล้วเลขที่เขามาดึง ออกตัดออกนั่นก็ มันก็แล้วแต่งวดคือกัน แต่ว่าเลขซุ่มเก่าแต่ว่างวดหน้างวดนี้เป็นตัวนี้งวดหน้าเป็นตัวใหม่นะมาตัดออกอะ
อืม
แบบนั้นมันก็
จ้าจ้า
แล้วก็มีเลขนอกกรอบอยู่สองหางเดียวลงไหนเนี่ย
นอกกรอบนี่มาแต่ไสค่ะ
นอกกรอบนี่มันคัดออกมาจาก เลขเป็นที่มาเล็กๆน้อยๆนะ ที่มาตัวสองตัว
อืม อืม
ที่มาหลักหนึ่งหรือสองหลักเนี่ยมาคัดออก
ค่ะ
เบิ่งดีๆมันอยู่นอกกรอบนะวัน
ตัวใดเนาะค่ะ
546
546
564
สามตัว
สามตัวนี่คือเลขนอกกรอบ
ค่ะ
แล้วก็ นี่ เลขรางมา ฝากไว้หางหนึ่ง
จ้า
ข้อมูลบ่แน่นนักเอาหางเดียวกับพ่อเนาะ
จ้า
เป็นแปดราง เลขรางเด้อ
เด่น8ตัวเดียว
จับ คู่
จ้า
85
85
85
ค่ะ มีทำนี่เนาะจ้าเนาะ
ครับ กลับไปนำแน่
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะ
85 58ครับ
จ้า
ค่ะนี่ก็เป็น สูตรที่เซียนสระบุรีเพิ่นตัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับตัดสูตรโอปอนะคะ ให้เหลือแต่ตัวเด่นๆเน้นๆของงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแคปไว้จดไว้นะคะ ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะคันมักกะจั่งตามเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะชอบไลฟ์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแล้วก็เพื่อสิให้บ่พลาดแนวทางใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะให้โชคให้หมานนะคะร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ